อนุทินฮุนเซน เมื่อวันที่พรรคเพื่อไทยกลายมาเป็นฝ่ายค้าน ที่แน่ ๆ ที่ฮุนเซนต้องเจอก็คือ ภูมิใจไทยมีนโยบายยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ กับเขมร ในขณะที่พรรคเพื่อไทยออกมาพูดว่าการยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับเขมร ไทยอาจสุ่มเสี่ยงที่จะเสียดินแดนให้กับเขมร ที่เขมรอาจนำประเทศที่สามเข้ามาก้าวก่ายเรื่องข้อพิพาททางชายแดนไทยกับเขมรต่อประเด็นนี้เพื่อไทยในฐานะเป็นฝ่ายค้านจะต้องออกมาค้านสุดเหวี่ยงแน่นอน และเมื่อถึงวันนั้นการยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับเขมรจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชนวนการต่อสู้กันอย่างดุเดือดในสภา และการต่อสู้นอกเกมที่เชื่อว่าจะมีขบวนการสนับสนุนเขมรจากภายนอกที่จะไม่ยอมให้การยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับเขมรให้สำเร็จลงได้โดยมีการสนับสนุนมาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน ของเขมรมาเป็นข้ออ้างต่อประเด็นนี้จะทำให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นขีดความสามารถของนักการเมืองไทยที่จะตั้งรัฐบาลจากพรรคภูมิใจไทยต่อสถานะที่กองทัพไทยกำลังอยู่ในช่วงเข้มแข็งเต็มเปี่ยมและมีประชาชนคอยหนุนหลังกองทัพกันอย่างล้นหลามและต่อสถานะที่เจ้านายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยยังคงสนับสนุนเขมรอยู่โดยมีเป้าหมายที่ส่วนแบ่งผลประโยชน์ของพลังงานในอ่าวไทยแม้ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ตามและในสถานะพรรคส้มที่ยังคงชัดเจนในความพยายามดิสเครดิตและมีแนวคิดที่สวนทางกับกองทัพไทยมาตลอด และคำมั่นสัญญาสี่เดือนต้องประกาศยุบสภาทันที ภูมิใจไทยไม่ได้สนใจว่าการยุบสภาจะกำหนดเอาไว้ที่สี่เดือนเท่านั้นแต่เมื่อยุบสภาแล้วยังคงมีอำนาจในการบริหารประเทศชั่วคราวไปได้อีกสองเดือนก่อนจะมีการประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่การประกาศที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับเขมรต่างหากที่จะเป็นโจทย์ท้าทายความสามารถของพรรคภูมิใจไทยว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ในสภาวะในตอนนี้หากทำไม่ได้ย่อมส่งผลร้ายแรงต่อคะแนนนิยมของพรรคภูมิใจไทยและสุดท้ายพรรคเพื่อไทยอาจจะกลับมามีอำนาจใหม่อีกครั้งแต่ถ้าทำได้พรรคภูมิใจไทยจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวและจะไปลดกระแสนิยมของพรรคเพื่อไทยลงแบบฮวบฮาบแต่ขอให้คำแนะนำนายอนุทินว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ เป็นเพียงบันทึกความเข้าใจของสองประเทศในการร่วมมือกันแบ่งปันหลักเขตแดนต่อกันเท่านั้นแต่ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินได้ทำให้ เอ็ม โอ ยู มั่วนิ่มมาตลอดโดยการยัดไส้ให้ความช่วยเหลือเขมรในหลายด้านซึ่งมันเป็นการกระทำที่ผิดมาตลอดความร่วมมือในการช่วยเหลือเขมรควรแยกออกจาก เอ็ม โอ ยู ที่ว่าด้วยความร่วมมือพูดคุยเรื่องเขตแดนเท่านั้นแต่ที่ผ่านมาตระกูลชินประเคนเอาเงินภาษีของคนไทยไปช่วยเหลือเขมรจำนวนมากแล้วเอา เอ็ม โอ ยู มาเป็นข้ออ้างกับคนไทยตลอดมาหลายปี